ตามหาคนเฟี้ยวใครเจาะหูให้รูละ100จ้ะเท่ากี่รู
1 2 3
นี่300แต่ตอนนี้ตันละไม่นับ กล้าโชว์หูให้พี่ดูไหมคะ
ค่ะ
ไหนขอดูหูหน่อยค่ะอ่ะ1อ่ะ2โอเค200 บาทค่ะ อย่างนี้เลยค่ะอันนี้เจาะน้อยนะคะอันนี้เป็นลูกคุณมากมีแพลนเจาะเพิ่มไหมคะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห ลายสักเฟี้ยวมากพี่คะเจาะหูกี่รูคะเนี่ย
หนึ่งครับ
แต่ละใหญ่ๆเอาไปเลย100 บาทค่ะตอนนี้กำลังดูหูคนอยู่เจาะหูกี่รูคะ
หนึ่งรูครับ
1 รูอีกข้าง1 รูเรามีไหมคะ
มีค่ะ
กี่รูคะ
รูเดียวค่ะ
รูเดียว
สองรู
ไหน1 2โอ้โห200ค่ะส่วนคุณเช่นกันค่ะเอาแล้วต่างหูไปไหนคะวันนี้
วันนี้ไม่ใส่ค่ะให้แฟนใส่เลย
สวัสดีค่ะโอ้โหเจาะหูมากี่รูคะ1 2 3 4 5 6เจาะหูมา6รูได้ไป600ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คิดจะเจาะเพิ่มอีกไหมคะ
อาจจะมีแทน
จริงก็ว่าอย่ามาเจอพี่นะคะพอแล้วค่ะ600จุกจุกไม่มีใครเจาะ10รูเลยเหรอเนี่ยมาโถเอ้ยหา
พี่แม่หนูอยากได้1,000
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอเจาะ10รูอีตานไปเจาะหูแล้วค่ะ เฮ้ยอีตานลองกรีดไปดูมันก่อน